Teacher Anpun.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในวิชาภาษาไทยเรื่องสระเหมือนเดิมนะคะ กับคุณครู Anpun นะคะ วันนี้นะคะก็คุณครูก็จะมาอธิบายแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบเล่มแบบฝึกภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 14 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดหน้า 14 นะคะพร้อมนะคะ ไปกันเลย ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อ 3 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำจากภาพตามหัวข้อที่กำหนด เขาบอกให้เขียนคำจากภาพตามหัวข้อที่กำหนด เขากำหนดหัวข้ออะไรมาให้บ้าง 1 เลยคือคำที่มีสระเดี่ยว 2 คำที่มีสระประสม และ 3 คือคำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะคำที่มีสระเดี่ยวนักเรียนดูจากในภาพซิมันมีอะไรบ้าง นักเรียนต้องสังเกตจากในภาพเท่านั้นนะคะ เช่น คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะคำว่า อันนี้ตัวอะไรนักเรียนเห็นไหม เป็ดนะคะ เป็ดเนี่ยเขียนยังไง เขียนอย่างนี้ สะกดคำว่าเป็ดสิคะ ปอเอะดอเป็ด สระเอะจัดอยู่ในสระเดี่ยวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเป็ดเราสามารถเขียนได้นะคะ ต่อไปมีอะไรอีกในภาพมันมีอะไรอีก เราดูภาพใกล้ๆสิ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม มันคืออะไร คุณครูใบ้ให้นะคะ นี่อีกล่ะมันคืออะไร คำไหนก็ตามที่มันผสมด้วยสระเดี่ยว นักเรียนก็สามารถเอามาเขียนลงในนี้ได้เลยนะคะ จะเป็น 5 คำ 7 คำ มีเยอะอยู่นะคะ ให้นักเรียนเขียนมาสัก 5 คำก็ได้ หรือใครเห็นมากกว่านั้น อยากเขียนมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการดีเป็นการทบทวนนะคะ ข้อที่2ค่ะ คือคำที่มีสระประสม สระประสมมีอะไรบ้าง เอีย เอีย เอือ เอือ และอัว อัวนะคะ นักเรียนดูซิมันจะมีอยู่คำหนึ่งอะที่เป็นสระประสมนะคะ หรือใครเห็นก็ ใครอาจจะเห็นมากกว่าครูก็ได้นะ เช่นคำว่า นักเรียนเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ที่กันไม่ให้เราตกมาจากบ้านเนี่ย ระเบียงนะคะ อาจจะมีแค่คำเดียว หรือถ้าใครเห็นมากกว่านั้นก็ได้นะคะคำว่าเบียงเห็นไหมคะ มันสะกดด้วยสระเอีย เพราะฉะนั้นเป็นคำที่มีสระประสมนะคะ สุดท้ายค่ะ คือคำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย มีคำว่าอะไรบ้าง สระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย ครูถามก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างดีกว่า สระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายและสระเอาใช่ไหมคะ ทีนี้เรียนก็ต้องมาดูซิมันมีคำไหนที่ผสมบ้างผสมสระพวกเนี้ย โอ้โหรูปใหญ่มากนักเรียนดูซิเนี่ยรูปอะไร รูปอะไรคะเนี่ย ภูอะไรคะ ไม่บอกนะคะให้นักเรียนเขียนมาแล้วกันเนาะอาจจะมีอีกนะคะคำอะไรที่มันใช้สระไอไม้ม้วนไม้มลายพวกเนี้ยนักเรียนก็ลองหาดูเนาะ ทีนี้ดูด้านล่างค่ะข้อ4ใหญ่นะคะให้นักเรียนเขียนคำที่ผสมสระที่กำหนดสระละ3คำ จะมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ได้นะคะ เขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้สระอา สระอนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เช่นคำที่ผสมสระอาเช่นคำว่า ขาย อย่างนี้ก็ได้นะคะ ลองคิดสระอสิ สระอก็คำว่า คอย แบบนี้นะคะเขาให้เรายกตัวอย่างมานะคะเขาให้สระอาเราก็หาคำที่ผสมสระอาเขาให้สระอมาเราก็หาคำที่มันผสมสระอมาเติมให้มันครบ3คำแค่นั้นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนทำได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้เปิดไปค่ะหน้า15มันยังไม่หมดนะก็มีเขาให้สระอัวกับสระอำมาด้วยนะคะนักเรียนก็หา3คำนะสระละ3คำนักเรียนก็ใส่ลงไปในดอกไม้ที่เขาให้มานะคะใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมตกแต่งได้เลยนะคะ ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ให้นักเรียนหาคำที่มีเสียงสระคู่กับคำที่กำหนดมาเขียนลงในช่องว่าง ให้นักเรียนหาคำที่มีเสียงสระคู่กับคำที่กำหนดมาเขียนลงในช่องว่าง เช่นสระอะ สระอะคู่กับสระอะไร สระอะก็ต้องสระอานะคะเช่นครูจะเขียนตัวอย่างให้คำว่ามะระคุณครูอาจจะคิดคำว่าหน้าต่างก็ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นสระอะ ฝั่งนี้ที่เขาให้เติมก็ต้องเป็นสระอานะคะแบบนี้ นะ ถ้าฝั่งนี้อ่านว่าอะไรคะมออีดอมิดชออีดอชิดมิดชิดมันใช้สระอะไรลูกสระอีสระอีก็จะคู่กับสระอะไรคะ สระอีนะคะนักเรียนก็หาคำที่เป็นสระอีมาก็ได้นะคะ2พยางค์นะเช่นมิดชิดครูจะเอา ครูคิดคำว่าอะไรดี มิดชิดเป็นสระอีก็ต้อง พลีชีพ ครูเขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะคิดคำอื่น นักเรียนก็เขียนคำอื่นนะลูกนะ ข้อนี้ค่ะสระอุคู่กับสระอะไร มีสระอุก็ต้องมีสระ อูนะคะ นักเรียนก็ต้องหาสระอู ทุกสุขคำอะไรที่มันเป็นสระอูสองคำนะคะสองพยางค์สิลูกคำเดียวหรือสองพยางค์นะคะ อันนี้เขาให้สระอึมาเราก็ต้องเอาสระ อือนะคะ ก็ต้องเอาสระอือเข้าไป อาจจะ นึกถึงใช่ไหมเราต้องคิดสระอือเราจะเอาคำว่าอะไร จืดชืดได้ไหม บางคนอาจจะคิดออกมากกว่าครูก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะเละเทะสระเอะก็ต้องคู่กับสระเอนะคะ แคระแกรน สระแอะก็ต้องคู่กับสระแอนักเรียนก็คิดคำที่มันเป็นสระแอมานะคะ เลอะเทอะก็ต้องคู่กับอะไร ลอลอเอเลอะทอเอเทอะ เลอะเทอะสระเอก็ต้องเป็น สระอะไรคะเนี่ยไม่บอกนะคะ กรงนกอันนี้สระอะไร ใครตอบได้บ้างใครที่นั่งดูคลิปคุณครูอยู่สามารถตอบออกมาได้เลยนะ กรงนกเนี่ยเขาใช้สระอะไรคะ กรอ โองอกรง นอ โอกอ นกเพราะฉะนั้นสระโอก็ต้องคู่กับสระ โอนะคะนักเรียนก็คิดคำที่ใช้สระโอมาได้เลยนะคะแบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ทีนี้เขาบอกว่า ข้อที่6ใหญ่ค่ะ ก็จะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่า มันแค่แบบ หัวข้อใหญ่แล้วมันมีข้อย่อยนิดเดียวเองนะคะ เราต้องคิดว่ายิ่งเราทำเยอะเราก็ยิ่งได้ความรู้เยอะนะคะแบบนี้นะ เรามาดูข้อ6ใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้า15นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้จำนวน5คำ มาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละ2ครั้งตรงนี้นะคะคุณครูจะกำหนดให้เลยนะคะ คำที่1เอาคำว่ามะระ ใช้ปากกา มะระนะคะ โอ้โหใหญ่ไป นี่ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องเขียนว่ามะระ2ครั้งนะคะ คำต่อไป ทุกสุขตัวบรรจงเต็มบรรทัดเขียนให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะนักเรียน ตัวหนังสือสวยเยอะ นักเรียนก็เขียนแบบนี้นะคะ2ครั้งแบบนี้นะ อย่าเขียนมาครั้งเดียวนะคะ เขาทำมาให้เนี่ย2ช่อง2ครั้งเนาะ เละเทะ นักเรียนพยายามเขียนให้อ่านออกนะคะ คนที่ตัวหนังสือไม่สวยก็ไม่เป็นไร เราสามารถฝึกได้นะคะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วตัวหนังสือสวยเลยนะลูก นักเรียนฝึกได้นะคะ คำต่อไป เลอะเทอะ เขียนให้ตัวเองอ่านออก พยายามเขียนให้มีหัวนะคะ ถ้านักเรียนเขียนตัวหนังสือมีหัวเนี่ย มันจะทำให้อ่านง่ายขึ้นและ 50% ถ้าเกิดว่าเขียนตัวตรงแบบไม่ขยึกขยือก็อ่านออกไปอีก 30% เป็น 80 แล้วนะคะ คำสุดท้ายกรงนก เขียนตามนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ หน้านี้ก็เขียนตามนี้ได้เลยนะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ ตรงนี้นะ ห้ามเขียนคำอื่นนะคะ ครูกำหนดให้นะ ทีนี้เปิดไปค่ะ เปิดไปหน้าที่ 16 นะคะ หน้าที่ 16 ตรงนี้นะคะ จะเป็นสรุปผลความรู้ค่ะ การฝึกอ่านและการเขียนสะกดคำที่ผสมสระต่างๆ ทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่า สระตรงเนี้ย มันมีอะไรบ้าง หนึ่งเลย เขาบอกว่าเสียงสระที่ใช้อะไรคะ เราสรุปความรู้มา เราจำได้ไหม เสียงสระที่ มันใช้รูปเดิมแม้จะมีตัวสะกด หรือเสียงสระที่ใช้รูปสระอื่น หรือลดรูปสระเมื่อมีตัวสะกด ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องสรุปได้เนาะว่าเสียงสระที่ใช้รูปเดิม แบบนี้ หรือจะเขียนว่ารูปสระเดิมก็ได้นะคะ เอาตามที่เราเคยเรียนไปนะ แบบนี้นะคะ ตัวอย่างคำก็เช่นอะไร อาจจะยกตัวอย่างเป็นสระอาก็ได้ เพราะว่าสระอาต่อให้มีตัวสะกดมันก็ไม่เปลี่ยนไปไหนนะคะ เช่นคำว่าอะไร กาย หรือร่างกายแบบนี้ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างละคำก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ อันที่สอง เสียงสระที่ใช้จุดๆๆเรามีรูปสระเดิมและอันนี้ก็ต้องเป็น รูปสระอื่น หรือ ลดรูปสระแบบนี้นะคะ ใครดูคลิปก็จะทำได้นะคะ ส่วนคนไม่ดูคลิปก็อาจจะตอบมาแบบมั่วๆก็ได้นะคะ ตัวอย่างคำที่เสียงสระที่มันใช้รูปสระอื่นหรือลดรูปสระเมื่อมีตัวสะกดเช่นอะไร จากสระอะ ถ้ามีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร ไม้หันอากาศ เช่นคำว่า นัด หรือจับก็ได้ หรือเราจะยกตัวอย่างสระโอก็ได้ อย่างเมื่อกี้นี้คุณครูยกตัวอย่างไปคำว่ากรง ถ้าสระโอมีตัวสะกดเมื่อไหร่ มันก็จะลดรูปนะคะ มันจะไม่ปรากฏนะ เช่น กรงแบบนี้ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างคำเดียวพอเนาะ สุดท้ายค่ะ เสียงสระที่มีเสียงจุดๆๆเราเรียนไปเนี่ยมันมีอยู่อันเดียวสระอะไรที่มีเสียงจุดๆๆเสียงอะไรคะ ไม่บอกนะคะ ข้อนี้ไม่บอก ลองไปหาดูซินะ ตัวอย่างคำก็เช่นอะไร มันมีอยู่4ตัวเนี่ย อัม ไอ ไอ เอาเนี่ย เราจะยกตัวอย่างคำว่าอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นต้นไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะสั่งแบบฝึกหัดทั้งหมด3หน้านะคะ หน้า 14 15 แล้วก็ 16 นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ งั้นวันนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ